สวัสดีครับ อยู่กับผม Tammy Channel ครับ วันนี้ครับจะมาทำความสำเร็จความชำนาญธาตุนะครับผม ความสำเร็จความชำนาญธาตุที่เราจะมาทำวันนี้คือ อันนี้ครับผม ทำลายให้วอดวายครับ quest นะครับ กำจัดศัตรูสี่ตัวด้วยปฏิกิริยาละลายภายในสองวินาทีนะครับ โอเค สถานที่เราจะทำนะครับ คือ dungeon พัฒนาบริเวณนี้ของมอสแตทครับ ภูเขาแห่งการลืมเลือน อ่า จากนั้นนะครับเข้าไปที่ชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกสุดเลย กดท้าทาย ตัวละครที่จะใช้นะครับ จริงๆใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ผมจะลองให้ทั้งสองแบบ คือทั้งสองตัวเลย อ่าละครับ เราก็เข้าไปใน dungeon นะครับ โอเค กดเริ่มครับ ทีนี้ในกรณีของเบนเน็ตก่อนนะครับ อ่า เราจะล่อมอนเข้ามาก่อน อ่า ให้มอนอยู่บนกระจุกนี้แล้วจากนั้นเรากด ulti ครับ
みんながそばにいてくれれば
อ่า นี่ของเบนเน็ต
傷なんて痛まない。
ต่อไปของเซกลิกครับ เหมือนกันเลย เราก็รอมอนเข้ามาใกล้ๆก่อน แล้วเรากด ulti ครับ
師匠の技を食らいなさ
ให้ ulti มันโดนหลายๆตัวพร้อมๆกันครับ เท่านี้เองครับ อ่า แล้วเราก็เล่นไปจนจบครับ
熱々でしょ。
แล้วเราก็ออกทำใหม่ จนกว่า quest จะเสร็จแค่นี้เองครับ ไม่ยากเลย เรามีแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเราใช้เป็นเบนเน็ตก็อาจจะนานหน่อยเพราะเราต้องบน ulti ไปเรื่อยๆ ก็คือเราอาจถ้าคนมีค่าฟื้นฟูพลังงานที่ไม่มากพอ จะทำให้เบนเน็ตนั้น ulti ได้แค่ครั้งเดียว ในหนึ่ง dungeon ในหนึ่งครั้งคือได้แค่หนึ่งได้แค่หนึ่งรอบเท่านั้นเอง แต่ถ้าสมมติว่าเบนเน็ตคุณรีพลังงานทัน ก็สามารถทำได้ประมาณ สองถึงสามครั้งในหนึ่ง dungeon ก็คือรวมถึงว่าเรากด
待ってるだけじゃダメって言うだろ。
skill E ธรรมดาเนี่ย
恵まれない俺は
ตีเกราะของตัวใหญ่แตก
どこに行っても同じだけどな。
แล้วกด ulti เพื่อฆ่าทั้งหมดให้พร้อมกัน ตัวของเซียงหลิงนั้นก็ไม่ยากครับ ก็แค่กด ulti ก็ยืนวนได้ทุก wave เลย อ่า เท่านี้แหละครับความต่างของนี้ แค่นี้เราก็จะเสร็จ quest แล้ว quest อันนี้ ก็จบคลิปไปแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนะครับ หรืออยากจะแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ